สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพามากรอกคูปองนะครับผมคือคุณออมแอนมดเนี่ยเขาได้คูปองมาจากไหนไม่รู้นะครับแล้วเขาส่งมาให้ผมนะครับผมเนี่ยได้เอาไปเติมให้ดีคุณสกายเขาแล้วแล้วมันเติมได้นะครับทีนี้ผมก็เลยจะเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ คูปองเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับระบบ Android เท่านั้นนะครับ มาที่ตรงนี้นะ มาที่ตรงภารกิจนะครับนี่แล้วก็เลือกเติมโค้ดนะครับ จากนั้นก็เลือกที่ฉลอง Line game เข้าสู่ปีที่ 13 นะครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็พิมพ์คูปองตามผมนะ ขอพิมพ์ก่อนนะครับผม Line game 3 TH นะครับนี่นะ LINE GAME 13 แล้วก็ TH นะครับจากนั้นก็เดี๋ยวดูกันนะว่ามันกรอกได้ถึงวันไหนเนี่ย วันที่ 20 เดือน 1 ปี 2026 คูปองเนี่ยใช้ได้ถึงวันที่ 20 นะครับวันที่ผมกรอกเนี่ยวันที่ 17 นะกดเข้าไปนะครับปั๊บ สามารถใช้สิทธิ์ในคูปองได้แล้ว กรุณาตรวจสอบในกล่องข้อความนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คของ ขอเลื่อนก่อนนะ เดี๋ยวยังเนี่ย นี่นะครับ ของขวัญสำหรับ ฉลองครบรอบ ของ Line เกมเศรษฐี ของ Line เกมเศรษฐีเดี๋ยวผมต่อให้นี่นะจากการไลฟ์อ๋อ คูปองนี้ได้มาจากการไลฟ์เหรออ่ะ เปิดนะครับปั๊บ ได้แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตของ500เพชรแล้วก็ แพ็คสติกเกอร์บวก3 2ชุดนะครับอ่ะรับนะครับปั๊บ แพ็คการ์ดเข้าไหม คือถ้าแพ็คการ์ดเข้าตรงนี้ จะกดให้เลยจะกดให้ดูเลยนะครับอ๋อนี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง6วันนะเปิดเลยนะครับแพ็คตำนานใช่ไหมอ๋อแพ็คตัวละครสุดฮิตนะ ปั๊บ เฮ้ย เดี๋ยวแซนดี้โอกาสนี่ผมยังไม่มีเลยแจ๋ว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  คูปองเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สติ๊กเกอร์บวก3นะ เปิดเลยนะครับ อุ้ยได้3ดาวด้วยเนี่ย เปิด ปั๊บ อ่ะอย่าลืมไปกรอกกันนะครับเฉพาะ Android นะ กรอกได้ถึงวันที่ 20 มกรานะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย